ประสบการณ์ต่างๆ เช่น ปรากฏการณ์ทางจิตนอกกาย เรื่องใกล้ตัว ความตายประสบการณ์การหลอกหลอน วิญญาณที่หลุดออกจากร่าง การมาเยือนของเหล่าทูตสวรรค์ การพบเห็น UFO และการลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาว ชื่อไม่กี่ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มีนัยยะร่วมกันของ การมีอยู่ของ Unseen Worlds หรือ Other Worlds ตามที่ฉันชอบเรียกมัน ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้ที่เหตุการณ์เหล่านี้มีมวลชนมากขนาดนี้ สัดส่วนเป็นการยากที่จะเรียกประสบการณ์ดังกล่าวว่า เป็นความคลาดเคลื่อนของ จิตใจไม่สงบเมื่อมวลชนคนปกติทั่วไปเริ่มรายงานข่าว การเผชิญหน้าที่ไม่ธรรมดา บางทีกระแสที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่ธรรมดา เหตุการณ์ต่างๆ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราประเมินมุมมองของเราต่อความเป็นจริงอีกครั้ง ถ้าเราลองมองดูประวัติศาสตร์เพื่อหาคำตอบ เราอาจพบคำอธิบายมากกว่านั้น เราอาจคิดว่า Other Worlds ประเมินอดีตอีกครั้ง ข้อพิจารณาที่ 1 บันทึกโบราณบ่งบอกถึงการมีอยู่ของผู้มาเยือนจากโลกอื่น ตลอดทั้งตำนานโบราณ วัฒนธรรมตั้งแต่ชนเผ่าพื้นเมืองไปจนถึงสุเมเรียนโบราณ อียิปต์ และกรีก และอารยธรรมโรมัน เราจะนำเสนอด้วยเรื่องราวของการมาเยือนอันแสนวิเศษของเทพเจ้าและปีศาจจากโลกอื่น ที่ผู้มาเยือนจากที่อื่นต่างหวาดกลัวและเคารพสักการะจากคนโบราณ มนุษย์และรากฐานของวัฒนธรรมโบราณส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นบน การรับรู้ถึงโลกที่มองไม่เห็นอย่างแท้จริง ในยุคปัจจุบันนี้เราได้ละทิ้งบันทึกโบราณของการมาเยือนจากโลกอื่นไปแล้ว ความโง่เขลาที่เชื่อโชคลางหรือจินตนาการอันเพ้อฝันของชนชาติดึกดำบรรพ์ในลักษณะเดียวกับที่เราพยายามทำให้วิสามัญเป็นโมฆะประสบการณ์ของคนทุกวันนี้โดยมองว่าเป็นความบกพร่องทางจิต ชุมชนวิทยาศาสตร์ของเรามีแนวโน้มที่จะมองความเชื่อนอกโลกของมนุษย์ร่วมสมัยและวัฒนธรรมโบราณในแง่สัญลักษณ์ พิจารณาว่าเป็นตัวแทนของต้นแบบทางจิตวิทยาของเวลา แทนที่จะเป็นหลักฐานที่ถูกต้องสำหรับการติดต่อกับมนุษย์กับผู้อื่น โลก ข้อสรุปที่ 1 ค่อนข้างเป็นไปได้ที่บันทึกโบราณจะรวมอยู่ด้วย การแสดงความเป็นจริงทั้งเชิงสัญลักษณ์และตัวอักษร ความร่วมสมัยของเรา การตีความบันทึกโบราณอาจไม่สะท้อนถึงความเป็นจริงได้ครบถ้วน บันทึกเหล่านั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่ออธิบายและศักยภาพของเรา การบิดเบือนเหตุการณ์โบราณอาจทำให้เราตีความเหตุการณ์ผิดไป เหตุการณ์พิเศษในวันนี้จะเป็นอย่างไรถ้าตำนานโบราณมีสีสันอย่างน้อยก็ในบางส่วน การนำเสนอเหตุการณ์ตามตัวอักษร ในสังคมปัจจุบันของเรา เราบันทึกและรวบรวมสาระสำคัญของกิจกรรมทางวัฒนธรรมของเราผ่านสื่อต่างๆ จาก รายงานข่าว ละคร ตลก นวนิยาย และสารคดี ไปจนถึงศิลปะ คนโบราณอาจจะทำสิ่งเดียวกันเป๊ะๆ เมื่อนั้น พวกเขาแกะสลักยานบินแปลกๆ และสวมหมวกผู้มาเยือนในถ้ำของพวกเขา ภาพวาดหรือเขียนบทละครอันวิจิตรบรรจงร่วมกับเทวดาผู้สร้างเทพ และผู้มาเยือนจากต่างโลก คงง่ายกว่าที่จะนิ่งเฉย ในการตีความเหตุการณ์โบราณเหล่านี้ว่าเป็นจินตนาการของจิตดึกดำบรรพ์ถ้าเราไม่เผชิญหน้าอย่างแน่ชัดในปัจจุบัน การเผชิญหน้าที่ไม่ธรรมดาแบบเดียวกันภายในร่วมสมัยของเรา สังคม ข้อพิจารณาที่2คือความเชื่อในการมีอยู่จริงของ Otherworlds มุมมองชนกลุ่มน้อย มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน มนุษย์กำลังรายงานเหตุการณ์การติดต่อกับโลกอื่น ตลอด 40 ปีที่ผ่านมา หลายปีที่ผ่านมาวัฒนธรรมยุคใหม่ร่วมสมัยได้ถือกำเนิดขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้ว เน้นไปที่โลกแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณยุคใหม่ การพัฒนามักรวมถึงการสื่อสารกับวิญญาณที่มีช่องทาง และติดต่อกับเทชนพื้นเมืองอเมริกัน อบอริจิน และอื่นๆ อีกมากมาย วัฒนธรรมของชนเผ่าตีความโลกอื่นในแง่ตัวอักษรมาโดยตลอดที่ เผ่าพันธุ์โบราณของเราส่วนใหญ่ทิ้งหลักฐานไว้ว่าการติดต่อจากที่อื่นมีบทบาทสำคัญภายในโครงสร้างของตนเอง องค์กรทางสังคมวิทยาจากผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์ ผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์ คนนอกรีต และศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียวในสมัยโบราณผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนาน พรมแห่งตำนานวัฒนธรรมและขึ้นอยู่กับประเพณีทางศาสนาที่เรา สุดที่รัก ทุกวันนี้มนุษย์ได้แสดงให้เห็นถึงความตระหนักรู้ของการดำรงอยู่ของโลกอื่นๆ ชื่อ ที่ตั้ง และคุณลักษณะ ที่ได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ในโลกอื่นมีความแตกต่างกันระหว่างวัฒนธรรม ศาสนาคริสต์และศาสนายิวหมายถึงโลกอื่นในแง่ของสวรรค์ นรก และไฟชำระ ตำนานกรีกโบราณอธิบายว่าเป็นโอลิมปัสซึ่งเป็นที่พำนักของพระเจ้า วัฒนธรรมชนเผ่าและอุดมการณ์ยุคใหม่ระบุถึงโลกอื่น ในแง่ของระดับมิติต่างๆ และบางครั้งตามที่ระบุไว้ ระบบดาวเคราะห์ในกาแล็กซีที่เรารู้จัก โดยไม่คำนึงถึงคำศัพท์ และการจัดหมวดหมู่ที่ใช้ ความเชื่อทั่วไปในการดำรงอยู่ตามตัวอักษรของโลกอื่นๆ ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ยังคงเหมือนเดิม ข้อสรุปที่ 2 มนุษยชาติส่วนรวมส่วนใหญ่ได้รับการตรวจสอบแล้ว ภายในกระบวนทัศน์ความเชื่อของพวกเขา การดำรงอยู่ของโลกที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่ โดยสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับวัฒนธรรมของมนุษย์เป็นระยะ ภายในชุมชนดั้งเดิม ยุคใหม่ และศาสนาพื้นเมือง ของยุคปัจจุบันและตลอดอารยธรรมโบราณแห่งประวัติศาสตร์ บันทึก มวลมนุษยชาติส่วนใหญ่ยอมรับมาโดยตลอด การดำรงอยู่ที่แท้จริงของโลกอื่นที่มองไม่เห็นและความเป็นจริงของผู้มาเยือน จากที่อื่น ไม่ว่าผู้มาเยือนจะถูกมองว่าเป็นเทวดา ปีศาจ วิญญาณหรือเอสความหมายที่ซ่อนอยู่คือผู้มาเยือนลึกลับ จากโลกอื่นมีปฏิสัมพันธ์กับโลกและวัฒนธรรมของมนุษย์ ข้อพิจารณา 3. คนสมัยก่อนรู้จักโลกอื่นได้อย่างไร วิทยาศาสตร์ร่วมสมัยยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือ ของเรา กระบวนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ร่วมสมัยพยายามที่จะหักล้างการดำรงอยู่ของโลกอื่น ๆ ที่มีผู้คนอาศัยอยู่ โดยมีสมมุติฐานหลักสองประการ เงื่อนไขที่สนับสนุนสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพที่วิวัฒนาการแล้วยังไม่เป็นเช่นนั้น พบได้ในสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ในท้องถิ่นและ ดาวเคราะห์ที่แสดงหลักฐานของอารยธรรมในอดีตหรือปัจจุบันยังไม่มี ถูกค้นพบ ในขณะที่ชุมชนวิทยาศาสตร์ปฏิเสธที่จะตรวจสอบอย่างเปิดเผย การดำรงอยู่ของโลกอื่นที่มีคนอาศัยอยู่ที่เป็นไปได้จนกว่าจะจับต้องได้ พิสูจน์ความเป็นจริงนี้โดยมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกและทั่วทั้งโลก ประวัติศาสตร์ได้รู้ว่ามีโลกอื่นอยู่ ข้อสรุปที่ 3 ความรู้เรื่องโลกอื่นไม่ได้เกิดขึ้น มวลประวัติศาสตร์ของเราผ่านการตรวจสอบทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ สมมติฐานหรือการคำนวณทางคณิตศาสตร์เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้ ความรู้อาจมาจากการสัมผัสโดยตรงกับผู้เยี่ยมชม จากโลกอื่นและผ่านมนุษย์ที่เชื่อมต่อโดยตรงกับ ความเป็นจริงของระบบมิติอื่น คนโบราณไม่ต้องการ เทคโนโลยีเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของโลกที่มองไม่เห็นหากเป็นจริงนี้ ผ่านการพิสูจน์จากประสบการณ์ตรง ความรู้นอกโลกอาจ สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นมาเป็นระยะระยะ กรณีการสัมผัสทางกายภาพในสมัยโบราณกับผู้มาเยือนที่ไม่ใช่ภาคพื้นดิน ความกังขาต่อแนวคิดการมาเยือนโลกจาก ผู้อยู่อาศัยในโลกอื่นที่ได้รับการส่งเสริมโดยคนส่วนใหญ่ของเราในปัจจุบัน ชุมชนวิทยาศาสตร์เป็นตัวแทนของแนวคิดที่ถือครองโดยคนส่วนน้อยเท่านั้น มนุษย์ โดยหลักแล้วคือผู้ที่ยอมรับสมมติฐานของ ชุมชนวิทยาศาสตร์ร่วมสมัย วิทยาศาสตร์สมัยใหม่อาจจะหายไป ความจริงของความเป็นจริงของโลกอื่นซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่รู้ มาตลอดโดยล้มเหลวในการพิจารณาเกณฑ์ให้กว้างขึ้นเมื่อใด การกำหนดสมมติฐานของพวกเขา ประการแรกสมมติฐานว่าไม่ใช่โลก สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพยังไม่ได้รับ ระบุถูกสร้างขึ้นบนสมมติฐานที่ว่าทุกรูปแบบมีการพัฒนา ชีวิตทางชีววิทยาต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันและนั่น วิทยาศาสตร์ได้ระบุรูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดของชีวิตทางชีววิทยาที่วิวัฒนาการแล้ว ความจริงก็คือ อาจมีประเภทของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่คาร์บอนที่มีการพัฒนาอย่างมาก รูปแบบสิ่งมีชีวิตทางชีวภาพ เช่น ชีววิทยาที่มีซิลิก้าเป็นพื้นฐานซึ่งวิทยาศาสตร์เป็น ไม่รู้ตัวและชีววิทยาประเภทอื่นอาจต้องใช้ประเภทอื่น สภาพแวดล้อม ดาวเคราะห์ที่สันนิษฐานว่าไม่สามารถอยู่อาศัยได้ จริงๆ แล้วสนับสนุนอารยธรรมใต้ดิน พื้นผิว หรืออารยธรรมที่วิวัฒนาการแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ยังไม่รู้ว่ามีอยู่จริง ประการที่สองและที่สำคัญที่สุดคือสมมติฐานที่เป็นหลักฐาน ของอารยธรรมในอดีตหรือปัจจุบันที่ยังไม่พบบนดาวเคราะห์ดวงอื่นคือ สร้างขึ้นจากสมมติฐานที่ไม่น่าเป็นไปได้สองประการ ดาวเคราะห์และกาแล็กซีทุกดวงในจักรวาลสามารถรับรู้ได้ ตั้งอยู่และระบุตัวตนผ่านเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย การมีอยู่ของโลกที่เป็นไปได้ทั้งหมดสามารถตั้งทฤษฎีได้ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ร่วมสมัย นักวิทยาศาสตร์ของเรายังไม่ได้พิจารณาความเป็นไปได้อย่างจริงจัง ที่โลกอื่นอาศัยอยู่อาจไม่เพียงมีอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นเท่านั้น ระบบดาวฤกษ์ แต่พวกมันอาจอยู่ในมิติอื่นด้วย สนามความเป็นจริงที่แตกต่างจากของเราเอง ภายในคู่ขนานที่ไม่รู้จัก ระบบจักรวาลหรือการมาเยือนอาจเกิดขึ้นผ่านระหว่างเวลา โครงสร้างที่ช่วยให้สามารถเชื่อมต่อระหว่างช่วงเวลาต่างๆ ของกาลอวกาศได้ ทฤษฎีฟิสิกส์ควอนตัมนำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ในการตรวจสอบความถูกต้อง การดำรงอยู่ของโลกคู่ขนาน ระหว่างมิติ และระหว่างเวลา แต่ของเรา ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นจริงดังกล่าวยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ข้อเท็จจริงคือ โลกอื่นที่สนับสนุนอารยธรรมขั้นสูง อาจปรากฏเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเพราะพวกเขา มีอยู่ในมิติ หรือสาขาความถี่ที่คนร่วมสมัยไม่รู้จัก ศาสตร์ อาจมีอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งฟิสิกส์ควอนตัม ทฤษฎีเป็นเพียงการเริ่มต้นแนะนำรายงานผู้มาเยือนที่ไม่ใช่ภาคพื้นดิน ตลอดประวัติศาสตร์อาจมีต้นกำเนิดมาจากโลกที่มองไม่เห็นเหล่านี้หรืออาจเยี่ยมชมโลกผ่านการเดินทางข้ามเวลาผ่านโครงสร้างระหว่างเวลาที่ไม่ปรากฏชื่อ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ร่วมสมัยอาจไม่มี ความซับซ้อนในการแยกตัวประกอบระบบความเป็นจริงหลายมิติให้สามารถใช้งานได้ ทฤษฎีซึ่งมีสมมุติฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับที่ตั้งของโลกอื่น สามารถวาดได้ คำอธิบายที่เป็นไปได้เหล่านี้สำหรับการมองไม่เห็นของผู้อื่น โลกที่มีคนอาศัยอยู่นั้นถูกต้องพอๆกับสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ว่า โลกดังกล่าวไม่สามารถดำรงอยู่ได้เพียงเพราะวิทยาศาสตร์ยังไม่มีใครค้นพบ พวกเขา โลกอื่นอาจไม่มีอยู่จริงสำหรับวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีอยู่เสมอ มีไว้เพื่อส่วนรวมของมนุษย์ทั่วไป ตาบอดด้วยการตีความทางวิทยาศาสตร์ ข้อพิจารณาที่ 4 หลักคำสอนทางวิทยาศาสตร์ทำให้เราเสียสมาธิจากสิ่งอื่นหรือไม่ การตีความความเป็นจริงที่อาจเป็นไปได้ เรามักจะมองไม่เห็นคนอื่น มุมมองที่อาจเป็นไปได้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของโลกอื่น เพราะการยอมรับร่วมสมัยของเราต่อคำสั่งทางวิทยาศาสตร์ ความเชี่ยวชาญ มองไม่เห็นความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ที่วิทยาศาสตร์มี สำเร็จแล้วเรามักจะมองข้ามเนื้อหาที่ใหญ่กว่านั้นไป วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถเข้าใจได้ ในวัฒนธรรมตะวันตกโดยเฉพาะเรามี ปล่อยให้ความเย้ายวนใจของพลวัตทางวิทยาศาสตร์ ด้วยนิสัยที่น่ารังเกียจของ ปฏิเสธความเป็นจริงของสิ่งใด ๆ ที่ยังไม่สามารถให้คำจำกัดความ แยกแยะ หรือลดทอนลงได้ การคำนวณทางคณิตศาสตร์หรือวางใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อสร้างของเรา รูปแบบความเชื่อสำหรับเรา บ่อยครั้งเรายอมรับสมมติฐานของผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ตามข้อเท็จจริง แม้ว่าสมมติฐานเหล่านั้นจะไม่สมบูรณ์หรือก็ตาม ทำหน้าที่ลบล้างประสบการณ์ส่วนตัวและความเข้าใจของเรา มนุษย์ร่วมสมัยยอมให้ตัวเองมีสภาพเป็นปกติ ยอมรับสมมติฐานของชุมชนวิทยาศาสตร์อย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเมื่อใด ชุมชนวิทยาศาสตร์เองก็มักจะปฏิเสธสมมติฐานก่อนหน้านี้ ด้วยการค้นพบข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ในโลกของวิทยาศาสตร์ข้อเท็จจริง เปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง แต่ประชาชนทั่วไปมักยอมรับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ว่า ความจริงที่สมบูรณ์ ข้อสรุปที่ 4 เราได้วางวิทยาศาสตร์ของเราไว้บนฐานและใน การทำเช่นนี้ทำให้เราลดทอนความสามารถของเราเองในการประเมินเงื่อนไข ของความเป็นจริงและกลั่นกรองคุณค่าของสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ ตราบใดที่เราวางการตีความความเป็นจริงของกลไกทางวิทยาศาสตร์ไว้เหนือเรา ความสามารถในการคิดด้วยตนเอง เราจะยังคงมองไม่เห็นความเป็นไปได้อื่นๆ การตีความความเป็นจริงซึ่งอาจมีคุณค่าเท่าเทียมกันหรือเหนือกว่า เมื่อเทียบกับสมมติฐานของคนส่วนใหญ่ทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็มี อยู่ในวัฒนธรรมที่กำลังพัฒนา แต่เท่าได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ปกครอง เผด็จการและอำนาจปกครองของจิตใจส่วนตัวปัญญาที่ได้มา แก่เราโดยทางวิญญาณก็จะดับไป กระบวนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์แต่เดิมไม่ยอมรับความถูกต้อง ของจิตวิญญาณ ผู้อ่านการโน้มน้าวใจทางวิทยาศาสตร์อาจใช้แทนใน ประโยคข้างต้นคือแนวคิดของจิตสำนึกขั้นสูงสุดสำหรับคำนี้ จิตวิญญาณเนื่องจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ของจิตวิทยาเริ่มที่จะรับรู้ ความคิดนี้ ในความเป็นจริง จิตสำนึกขั้นสูงและจิตวิญญาณเป็นตัวแทนของอัตลักษณ์ที่สูงกว่าในระดับเดียวกันและมีระดับของอัตลักษณ์ที่มีอยู่ เกินกว่าจุดนี้ เราจึงได้ยอมรับสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มีมาแต่โบราณว่า บัญชีที่บันทึกไว้ของการติดต่อจากฟอร์ดเวอร์แสดงถึงความโง่เขลาเชิงสัญลักษณ์ของจิตใจดั้งเดิมที่พัฒนาน้อยกว่า ดังนั้นเราจึงลดความเป็นไปได้ลง ความหมายของบันทึกโบราณเหล่านั้น โดยอาศัยความยินยอมนี้ มุมมองต่อความเอชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เราสูญเสียการติดต่อกับความเป็นไปได้ ของการสร้างสรรค์ของเราและได้ตาบอดต่อความเป็นจริงของเรา บรรพบุรุษโบราณอาจจะเคยรู้มาก่อน การทำให้เป็นโมฆะของโลกที่มองไม่เห็นและการปฏิเสธหลักฐานที่สนับสนุนการดำรงอยู่ของพวกเขา แสดงถึงการพูดนอกเรื่องเฉพาะทางมากกว่าวิวัฒนาการของเรา การรับรู้อย่างมีสติ เราได้รับความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่เรียบง่ายและความกล้าหาญทางเทคโนโลยีในขณะที่เสียสละความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้น ตัวเรา จักรวาลและพระเจ้า ตระหนักถึงบรรพบุรุษโบราณของเรา อาจจะได้ครอบครองแล้วก็ได้ ข้อพิจารณาที่ 5 วัฒนธรรมของมนุษย์โบราณมีวิวัฒนาการมากขึ้นหรือไม่ ไม่เทคโนโลยี ภายใต้อิทธิพลของอุดมการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นที่นิยม เราได้เรียนรู้ที่จะมองว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณเป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมเมื่อเปรียบเทียบกับ